สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนกันยายนนะคะ คลิปนี้นะคะนกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะสามารถดูควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีเลยนะมาเริ่มกันเลยค่ะ กรกฎนะคะขอดูพลังงานความรักของคุณหน่อยนะคลิปนี้เป็นดวงความรักโดยเฉพาะนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะคะกรกฎ เป็นความรู้สึกที่เราติดอยู่ตรงนี้ยังไปไหนไม่ได้ยังรู้สึกรักยังรู้สึกผูกพัน กับคนคนนี้ แม้บางทีนะคะคุณอาจจะรู้สึกไม่ไว้วางใจคนคนนี้หรือเปล่านะคะขอดูเจ็ดดาบ หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้รับความชัดเจนเนาะ ตัวคุณนะคะมีความรู้สึก รักคนคนนี้มากๆเลยอะ แล้วคุณก็พยายามในความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกว่าคุณยังติดอยู่กับคนคนนี้มากๆไปไหนไม่ได้นะคะ คุณพยายามที่จะแบบทำให้ดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูซิ ความรักของคุณเป็นอย่างไรคะพลังงานของคุณน่ะนกเห็นถึงการทุ่มเทนะการพยายามการที่จะอยากรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะ มีพลังงานของไพ่10เหรียญขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวเนาะหรือถ้าไม่เคยเป็นครอบครัวก็คือเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบเป็นครอบครัวกับคนคนนี้เราอยากที่จะสมหวังอยากที่จะ จริงจังในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะขอดูความรักของคุณก่อนค่ะเป็นอย่างไรคะ บางท่านบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะมีศาสนาที่แตกต่างกันได้ด้วยนะ คุณรอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขาอยู่ไหมนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีความคิดถึงกันนะแต่ไม่ได้คุยกันในช่วงเนี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบมีปัญหากันเงียบนิ่งกันไปแล้ว ต้องการที่จะแบบคือรอที่จะขอโทษขอโอกาสกันอยู่ก็ได้นะคะมีแต่ไพ่นิ่งทั้งนั้นเลยนี่เป็นไพ่รอคอยนะแล้วก็นี่คือไพ่ของการที่อยากจะขอโอกาส กับคนที่เงียบหายไปแล้วก็ได้นะคะคุณอาจจะเป็นฝ่ายเงียบหายจากเขาหรือเขาก็ได้นะคะนะเป็นพลังงานของ ช่วงเวลาที่หยุดนิ่งแล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วก็ใช้ความคิดในการตัดสินใจนะคะว่าจะเอายังไงต่อนะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมได้คนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ มาดูความรู้สึกของเขาหน่อยแล้วกันเขารู้สึกอย่างไรกับกรกฎนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับกรกฎนะคะ โอ้จริงๆพลังงานของเขาเนี่ย พลังงานของเขาเนี่ยเขายังมีแรงดึงดูดมีความปรารถนาในตัวคุณมากๆนะกรกฎเนี่ยบางท่านบางคนอาจจะเจอกับคนที่เขาแบบแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ได้ในบางกรณีนะคะ เนี่ยเพราะว่ามันขึ้นไพ่3ดาบอะ คุณอาจจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ของบุคคลที่3ก็ได้นะคะถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็คือเขาคนนี้นะ อาจจะมี คนอื่นๆเข้ามาทางฝั่งเขาอะคือ มีเหตุการณ์สถานการณ์บุคคลก็ได้นะที่เข้ามามีผลในความสัมพันธ์นี้ ธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมาเนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนกมองว่าเขายังไม่ได้ปล่อยคุณออกจากใจนะคะด้วยไพ่ใบนี้ด้วยนะไม่ได้ปล่อยเลย คือยังมีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกอยู่เสมอแม้ว่าเขาจะนิ่งไปนะคะ เขารู้สึกเสียใจค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจ รู้สึกผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นทั้งหมดนะคะแล้วก็เหมือนเขาไม่อยากที่จะให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ เขาคิดถึงคุณนะคะคนคนนี้นะ เนี่ยมีการถอยห่างกันไปแล้วนะคะอย่างที่บอกเลยว่าอาจจะมีประเด็นกันก่อนมีปัญหากันก่อนเถียงกันก่อนทะเลาะกันก่อนแล้วค่อยถอยห่างหรือถอยออกมาเงียบๆก็ได้ นกว่าเขายังอยากสานต่อในความสัมพันธ์นี้นะเขายังไม่ได้อยากจะตัดขาดคุณนะ คุณก็เป็นช่วงเวลา ดีๆในชีวิตของเขาเป็นความสุขนะคะเป็น ความสบายใจของเขาอะ นกว่าเขายังอยากที่จะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนแล้วคนคนนี้ค่อนข้างดื้อนะคะ อาจจะดื้อแบบเปิดเผยหรือว่าดื้อเงียบก็ได้นะเขามีความดื้ออยู่ในนั้นมี เนี่ยเขาพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเขามากๆนะคะ คุณและเขาอ่ะน่าจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของภาษาในเรื่องของวัยในเรื่องของ ศาสนาวัฒนธรรมประเพณีก็ได้นะเดี๋ยวนกขอดูความรู้สึกของกรกฎหน่อยนะคะกรกฎเป็นอย่างไรในช่วงนี้พลังงานของคุณ ยังอยากรู้ชีวิตของเขาอยู่นะคะและนกมองว่าคุณสองคนยังไม่ได้ปล่อยกันไปหรอก เห็นไหมแต่มันก็มีความเป็นอีโก้อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันหมายถึงว่าอาจจะไม่ยอมกันอะไรอย่างเงี้ยคือคุณสองคุณยังสนใจชีวิตเขาแล้วก็ยังรักยังรอนะไพ่ใบเนี้ยเป็นการรอคอยนะคะรอการกลับมาของเขารอการติดต่อของเขา คุณเครียดค่ะคุณนอนไม่หลับ คุณไม่สบายใจนะคะนกบอกเลยคุณไม่สบายใจคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้นะคะ คุณไม่ได้สบายใจเลยชาวกรกฎ เหมือนมีคนเข้ามาชอบคุณด้วยนะแต่คุณไม่ได้สนใจนะคะในบางท่านบางคนนี่คือแบบ ทำงานเลยช่วงนี้นะคะแล้วคุณก็เสียใจที่เขาแบบไม่สนใจเรานะคะนิ่งเงียบอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เงียบบ้างเหมือนกันเพราะคุณกำลังจะรอดูสถานการณ์ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ6ดาบคืออะไรคะคุณคิดถึงอยู่อ่ะ คุณยังอยากที่จะให้โอกาสคนคนนี้ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะนกมองว่าคุณยังแอบหวังนะว่าเนี่ยมันจะมีการได้พูดคุยกันนะมันจะมีการได้เริ่มต้นใหม่กันนะ นะคะนี่คือสิ่งที่ นกรู้สึกได้เนาะ เดี๋ยวขอดูซิว่า เขาจะทำอย่างไรบ้างนะคะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย ไม่ทำงานแป๊บนึงนะคะ โอ้ไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวแม่ทำงานแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรนะคะวันนี้เสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน ก็จะมีเด็กๆนะคะโอเคมาดูกันว่า เขาจะทำอย่างไรนะคะคนคนนี้เนาะ นกว่าเขาก็ยังสนใจชีวิตของคุณนะส่องหนักมากจริงๆคนคนนี้นะคะชาวราศีกันขึ้นมานะคะคนที่มีหนวดมีเคราหรือคนที่โลกส่วนตัวสูงนะ เป็นคนที่แบบเก่งแล้วก็ฉลาดอะแล้วก็อาจจะชอบศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่เสมอนะ เขารอคุณแหละ เขายังรักยังรอคุณ ในเวลานี้ถ้าไม่ติดต่อมาแสดงว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะคุยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขาจะทำอย่างไรนะคะ นกว่าเขาอยากคุยกับคุณนะ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะแต่เขาไม่แน่ใจว่าคุณยังจะอยากจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะในกรณีที่ เป็นรักสามเศร้าเนาะในกรณีแบบนี้เขาไม่แน่ใจหรอกว่าคุณยังอยากที่จะต้องการความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ แต่เขายังอยากพยายามนะ เขาจะทำยังไงคะ ขอดู action ของเขาหน่อย โอ้ นกว่าเขารักคุณมากแหละนะเขาคงไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณไปได้เดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นใหม่กันอะ เนี่ยเขาจะหาวิธีการที่จะติดต่อคุณมาให้ได้นะคะทุกกรณีนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะแบบไหนรักสามเศร้าหรือไม่ก็ตามนะคะบางคนไม่ได้แบบมีรักสามเศร้าอะไรหรอกนะคะเพียงแต่ว่าไม่เข้าใจกันหรืออาจจะมีเรื่องของ ความไม่ชัดเจนการคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะ หรือนะคะบางคนอาจจะอยู่ใน ความสัมพันธ์ลับๆมานะมันก็เป็นไปได้หมดนะคะแต่นกมองว่าคนคนนี้ยังไม่ได้ปล่อยคุณไปไหนอย่างแน่นอนนะคะเขายังไม่ยอมที่จะสูญเสียคุณไปเขาจะติดต่อมานะคะในรูปแบบของเขาแหละนะคะ จะหาวิธีการที่จะเข้าหาคุณให้ได้อะ หนึ่งถ้วยยังรักนะคะยังรักยังปรารถนายังไม่อยากที่จะสูญเสียนะ มาดูสิคะว่าแล้วแนวโน้มเป็นยังไงคะขอไพ่สรุปเนาะ โอ้ตัดกันไม่ขาดนะคะ อันนี้ก็คือบอกแบบชัดเจนเลยนะตามหน้าไพ่ก็คือแม้ว่าความรักครั้งนี้มันจะไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียวอ่ะมันอาจจะเจ็บมันอาจจะทุกข์นะคะ มันอาจจะเจ็บมันอาจจะทุกข์นะแต่ก็คือ ยังไม่ปล่อยกันอ่ะมันจะเป็นความรักที่แบบปล่อยกันไม่ได้นะคะไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนนะ เขาจะมาตามคุณอะนะถ้าคุณนิ่งเงียบคุณไม่ติดต่อเขาจะติดต่อมาเขาจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะคนที่จบกันไปแล้วเนี่ยการกลับมาเคลียร์ใจกันกลับมาคืนดีนกมองว่าคุณจะแปลกใจว่า อ้าว เขาติดต่อมา เนาะ แล้วก็เป็นการกลับมาที่มันดู มั่นคงมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นที่ คุณคือเขาให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นนะคะ นะ สองถ้วยอะ การกลับมาคืนดีกันเนาะพลังงานค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎว่า ความรักครั้งนี้ยังจะได้กลับมาเกื้อกูลกันดูแลกัน support กันอยู่นะคะ เขาจะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากขึ้นในกรณีที่เราไม่ใช่คนในความลับของเขานะ ชัดเจนมากขึ้นเขาจะใส่ใจดูแลคุณมากขึ้นแต่ต่อให้คุณเป็นความรักที่แบบเนี่ยเป็นความรักในรูปแบบที่มันเจ็บปวดอ่ะคือเขาก็อาจจะมีครอบครัวแล้วนั่นแหละถ้าเป็นในกรณีแบบนั้นนะนกมองว่าเขาก็จะ ใส่ใจคุณมากขึ้นอ่ะนะแต่มันก็ไม่ได้รับความชัดเจนอะไรเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะชัดเจนได้อยู่แล้วนะคะนะเพราะว่ามันขึ้นไพ่ใบนี้เนาะทั้งรักทั้งเจ็บปวดแล้วก็ตัดกันก็ไม่ขาดด้วยอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้นะคะก็ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็ใครสนใจนะคะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวคุณสามารถ แอดไลน์นะคะเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนให้กับช่องของเราด้วยนะคะทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ